โห พระสนมกุ้ยเฟยให้สินสอดนี่มาเหรอ
แม่แม่แม่หูหยินพูดอะไรกัน ของขวัญพวกนี้เป็นแค่ของขวัญปลอบขวัญแม่นางซ่งเท่านั้น
พระเจ้า
พระสนมบอกว่าแม่นางซ่งมีความรู้เปลี่ยนมารยาทวันนั้นคงต้องตกใจมาก พระนางเป็นห่วง จึงให้ข้ามารับแม่นางซ่งไปพักที่ตำหนักฟางหัวสักสองสามวัน ไม่ทราบว่าหูหยินจะ
อะไรนะ จะได้ที่ไหนกัน ตอนนี้ไม่มีทั้งยศ อีกทั้งยังไม่ได้รับการแต่งตั้ง จะเรียกไปแบบนี้ได้อย่างไร ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ข้าไม่ให้ไป
เออคือในเมื่อพระสนมกุยเฟยมีคำสั่ง ก็ให้เสี่ยวเมิ่งเก็บของแล้วไปเถอะ
เอ๊ะ ท่านพี่ หากนางไปจริงๆงั้นงานแต่งงานของนางกับองค์ชายก็เปลี่ยนแปลงไม่ได้แล้วนะสิ ถ้าไม่เห็นด้วยไม่ใช่เหรอ
จวนนี้เจ้าหรือข้าที่เป็นคนตัดสินใจ
เดี๋ยวสินี่
ให้ตายเถอะอย่าไม่รีบไปเชิญคุณหนูเข้าวังอีก
เจ้าค่ะโถ่เฮ้ย
เจ้าค่ะ นี่ นี่ ยิ่งใหญ่ไปหรือเปล่า ต้องขนาดนี้เลยเหรอ
เออแม่นางซ่งพระสนมกุ้ยเฟยบอกแล้วที่คนอื่นมีท่านก็ต้องมีคนอื่นไม่มีท่านก็ต้องมีฮะ เชิญขอรับ
อืม
พระสนมแม่นางซ่งมาถึงแล้ว
อ่า
คือข้าน้อยซ่งอีเมิ่งคารวะพระสนมกุ้ยเฟยเออเออ
เอ๊ะ เมิ่งเอ๋อมาเร็ว
เออ
เจ้าน่ะจิตใจงดงามชวนให้เอ็นดูยิ่งนัก
ขอบคุณพระสนมที่ชมเจ้าค่ะ
เมื่อก่อนข้าคิดว่าหากมีแม่นางคนไหนชอบเหิงเอ๋อไม่ว่านางจะสวยหรือขี้เหร่นิสัยเป็นอย่างไรข้าน่ะก็จะไปสู่ขอมาให้เขาแต่คิดไม่ถึงเลยว่าเหิงเอ๋อตาถึงชอบเป็นนางอย่างเมิ่งเอ๋อที่ทั้งใจดีและน่ารักแบบนี้แหม วันข้างหน้าถ้าข้าทนต่อไปไม่ไหวแล้วฝากเขาไว้กับเจ้าข้าก็วางใจ
พระสนม ข้าเกรงว่า จะรับปากท่านไม่ได้
ฮะ
ข้าไม่ได้มีใจให้องค์ชายเจ็ดข้าเองก็ไม่เคยคิดจะแต่งงานกับเขา บอกท่านตามตรงแล้วกัน ที่ข้าเข้าวังครั้งนี้ก็เพราะอยากยืมมือของท่านมายกเลิกงานแต่งงาน
จะยกเลิกเหรอทำไมเจ้าก็เชื่อข่าวลือข้างนอกนั่นเหรอคิดว่าเหิงเอ๋อเป็นตัวซวยเหรอ
เออไม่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 ข้าข้าไม่ได้คิดแบบนั้นเจ้าค่ะเป็นเพราะเป็นเพราะว่าเออเพราะ
ฮะ
โธ่ ข้าบอกท่านไปท่านก็ไม่เชื่อหรอกเอาเป็นว่าข้าแต่งงานกับเขาไม่ได้และจะไม่แต่งกับเขาด้วยขอพระสนมโปรดอภัย
เรื่องเรื่องแต่งงานของเจ้ากับเหิงเอ๋อเกี่ยวพันหลายฝ่ายต้องค่อยๆปรึกษากัน
อืม
ทำไมคุณหนูไม่กินสักคำเลยล่ะ ไม่ถูกปากเหรอเจ้าคะ
ข้าจะกล้ากินได้ยังไงอ่ะ อาหารเต็มโต๊ะเหมือนจัดเลี้ยง อืมเจ้าดูทางนั้นสิ ทำอย่างกับมีงานแฟชั่นวีค พระสนมหมายมั่นจะให้ข้าแต่งงานกับหนานเหิง ถ้าข้ากินลงไปใส่หรือใช้ของพวกนี้กินของคนอื่นก็ต้องทำตามสิ เฮ้ย ไม่ได้ ข้าต้องหาโอกาสทดแทนบุญคุณนี้ แล้วค่อยคุยกับพระสนมว่าจะจัดพิธีแต่งงานนี้ไม่ได้
พระสนมมีชีวิตสุขสบายหรูหรายังมีอะไรที่ไม่เคยเห็นอีก คุณหนูจะตอบแทนน้ำใจอย่างไร อืม
นึกออกแล้ว
พระสนมได้เวลาดื่มยาแล้วฮะ
พอคิดว่าลูกสะใภ้กำลังจะหนีไป รักษาตัวไปจะมีประโยชน์อะไร
เอ่อเออพระสนมข้าน้อยได้ยินว่าแม่นางซ่งถอนหายใจอยู่ในห้องทั้งวันหน้านิ้วคิ้วขมวด หากพระสนมยังไม่คิดหาวิธีเกรงว่างานแต่งนี้คงต้องยกเลิกแล้วจริงๆฮะ
เจ้าว่า หากข้าเลือกชายารองให้เหิงเอ๋อสักสองสามคนมั่งเอ๋อนางจะเปลี่ยนใจหรือไม่
พระสนมนี่ท่านคิดจะช่วยหรือว่าหาเรื่องกันแน่ฮะ
เจ้าไม่เข้าใจมั่งเอ๋อน่ะมีชูกุยหงรออยู่ตามจีบนางย่อมมองไม่เห็นความดีของเหิงเอ๋อเรา
อ๋อ มีคนแย่งชิงถึงจะดูล้ำค่าพระสนมปราดเปรื่องยิ่งนักนะ
พระสนม สิ่งนี้เป็นเครื่องดื่มชาที่ข้าปรุงให้ท่านเองกับมือ รีบชิมดูเจ้าค่ะ
อ่า นี่คืออะไรเหรอ
เรียนพระสนมอันนี้น่าเรียกว่าชานมไข่มุก
อ๋อ
ตรงนี้มีแบบน้ำตาลครึ่งเดียวน้ำตาลเต็มไร้น้ำตาลใส่น้ำแข็งไม่ใส่น้ำแข็งใบชามีชาแดงชาเขียวชาอุหลงมีรสชาติของดอกห้วยวากุหลาบดอกไห่ถังที่ใส่บัวลอยข้าวหมากด้วยท่านลองชิมดูเจ้าค่ะ
อ๋อ อ๋อ ชานมไข่มุกเหรอ
อืม
อืม อืม ใช้ได้ บังเอ๋อวันนี้ข้ามีเรื่องจะปรึกษากับเจ้าพอดี
อ๋ออ๋อ
พระสนม พระสนม นอกจากคุณหนูรองตระกูลซ่งที่ไม่ค่อยสบาย เหล่าฮูหยินกับคุณหนูมากันหมดแล้ว
ไม่เป็นไร วันนี้เมิ่งเอ๋อนำชานมไข่มุกมาให้พอดี ผู้หญิงทุกท่านนั่งลงแล้วลองชิมด้วยกันเถอะ ขอบคุณพระสนม
ขอบคุณพระสนม อืมมันสดชื่นดีนะ
ดูของข้าสิ
ของเจ้าเขียนว่าอะไรเหรอ
ชานมอูหลง
รสชาติมัน
อะไรคะชาเขียวไข่มุก ไม่เคยดื่มมาก่อนเลย
ใช้ได้จริงด้วย
วันนี้ที่เชิญทุกคนมาเพราะมีเรื่องด่วนเรื่องหนึ่งอยากปรึกษากับทุกคน พระสนมท่านล้อพวกเราเล่นเหรอ ถ้าท่านมีเรื่องอะไรก็สั่งมาได้เลยนี่เจ้าค่ะ
จริงเจ้าค่ะ <laughs>
เหิงเอ๋อเป็นบุตรชายเพียงคนเดียวของข้า เสียเวลาอยู่ที่ชายแดนมาหลายปี ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่จะแต่งงานเพื่อสืบทอดทายาทแล้ว นอกจากเมืองเอ๋อทั่วทั้งเมืองหลวง มีเพียงลูกสาวของโจรพวกเจ้าที่มีปัญญาและคุณธรรมโดดเด่นกว่าผู้อื่น เป็นคู่ครองที่เหมาะสม
นี่หมายความว่ายังไง
พระสนม องค์ชายเจ็ดได้กำหนดบุตรสาวคนโตของจวนตระกูลซ่งเป็นพระชายา
ตามธรรมเนียมแล้ว นอกจากชายาเอกแล้ว ยังสามารถเลือกชายารองได้สองคน เอ๊ะ แม่นางเจียออกเรือนหรือยัง
ตระกูลข้าไม่มีวาสนานี้ สองสามวันนี้เตรียมกำหนดวันมั่นอยู่
ทำไมข้าถึงได้ยินว่าตระกูลเจ้ายังดูตัวกันอยู่เลย แม่สื่อในเมืองหลวงถูกบ้านเจ้าเชิญไปจนหมดเมืองแล้ว หรือว่าเจ้าดูถูกองค์ชายเจ็ดของเราจงใจปัดเหรอ
ซ่งฮูหยิน ลูกสาวคนรองของท่านมีชื่อเสียงโด่งดัง ทำไมท่านไม่พยักหน้าล่ะ
ลูกสาวคนโตของข้าเป็นถึงพระชายาเอกแล้ว ถ้าลูกสาวคนรองของข้าเป็นชายารองอีกฉะนั้นก็เหลวไหลสิ้นดี ต่อให้ข้าเห็นด้วย พระสนมก็ไม่เห็นด้วยอยู่ดีหืม ข้าเห็นด้วยนะ พี่น้องมีสามีคนเดียวกัน ไม่ดีตรงไหนเหรอ เออจริงสิหลิวหูหยิน ทำไมข้าถึงได้ยินว่าลูกสาวท่าน ก็ได้ชื่อว่ามีดวงชะตามงคล เหมาะสมกับองค์ชายมาก ถ้าอย่างไรวาสนานี้ให้ตระกูลท่านแล้วกัน
ฮะ <laughs> โอ้ลูกสาวของข้า ดวงชะตามงคลก็จริง เพียงเอ่อเพียงแต่อ๋อปู่ของนางเพิ่งลาโลกไป ยังยังอยู่ในช่วงไว้ทุกข์
ทำไมข้าจำได้ว่าพ่อของท่านจากไปสิบกว่าปีแล้ว ทำไมข้าถึงรู้สึกว่า พวกเจ้าต่างก็ไม่อยากแต่งงานกับเหิงเอ๋อ เหิงเอ๋อมีอะไรไม่ดีเหรอ
ไม่ใช่
พระสนมเข้าใจผิดแล้วองค์ชายเจ็ดรูปงามปราดเปรื่องไม่ใช่ลูกสาวข้าไม่อยากแต่งงานเป็นชายรองขององค์ชายเจ็ดเพียงแต่เออเออเออ เพียงแต่อ๋อนี่ยังมีซ่งอีเมิ่งอีกคนไม่ใช่เหรอ
โอ้ใช่ใช่ใช่มีมีมีซ่งอีเมิ่งอยู่ข้าเหรอ
ใช่แล้ว ในเมืองหลวงใครบ้างไม่รู้จักแม่นางซ่งปกติเจ้าเล่ห์ไร้เหตุผลโหดเหี้ยมริษยา ถ้าลูกสาวตระกูลไหนต้องรับใช้องค์ชายเจ็ดกับเจ้า ไม่ต้องทรมานจนตายหรอกเหรอ
โอ๊ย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  มันใช่ ซ่งอีมั่งชอบเรื่องเลวร้ายทำผิดใหญ่หลวงมากมายจนนับไม่ถ้วนอืม
ซ่งซ่งอีเมิ่งเออ ชอบรังแกผู้อื่นชอบใช้กำลัง
ฮะ อุ้ยเออซ่งซ่งอีเมิ่งนางเออเออรังแกหญิงไม้ขุดหลุมฝังศพตีคนตาบอดด่าคนใบ้วิ่งไล่คนขาเป๋
ใช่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 เลย
ใช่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 
ใช่
ใช่ใช่ก็ได้ อ๋อ ค่ะเข้าใจแล้ว ที่แท้ทุกคนวันนี้ก็เพื่อหลีกเลี่ยงการแต่งงานกับหนานเหิงให้ข้าเป็นตัวรับกระสุนแทนใช่ไหม
ตัวรับกระสุนอะไร
เออ
เหิงเอ๋อเจ้ามาได้อย่างไร เอ่อพวกหูหญิงกำลังพูดเรื่องงานแต่งของเจ้ากับเมิ่งเอ๋ออยู่
อ๋อ เมื่อครู่จับนักโทษหลบหนีได้สองสามคนจัดการแหวกท้องพวกเขาอยู่ในคุกหลวง พาตำหนักฟางหัวพอดีก็เลยอยากมาเยี่ยมท่านหน่อย
อ๋อ
ได้ยินว่าทุกท่าน ไม่อยากยกลูกสาวให้แต่งงานกับข้า เพราะพระชายาเอกของข้า งั้นก็พอดีเลย วันนี้ข้าก็อยู่ที่นี่แล้ว หากสนใจจริง แสดงก็ออกมาให้ข้าดู ถ้าเป็นพรหมลิขิตที่ดี ข้า จะอยากกับซ่งอีมั้ง
โอ๊ย
ทำไมไม่พูดกันแล้วล่ะ
ท่านคิดจะทำอะไรกันแน่
ไม่มีอะไรทำ แก้เบื่อนะ หืม เจ้าชื่ออะไรเหรอ
ฮะ
ฮะ
กกกกระหม่อมบุตรสาวของเลขา ผู้ดูแลเฉียวเย่เฉียวเฉียว
ที่แท้ก็ติดอ่างแล้วเนี่ย ไม่เอาไหนเช่นนี้ ข้าว่าลากเข้าคุกและฆ่าทิ้งดีกว่านะ
ท่านแม่ท่านแม่พระสนมกุ้ยเฟย
เจ้า
โอ้โอ้
เมื่อครู่ได้ยินซ่งฮูหยินบอกว่า เจ้าดวงชะตาเหมาะสมกับข้าที่สุด เจ้าเกิดปีไหนเหรอ
ปี ปีเหรินอินเจ้าค่ะ
ปีเหรินอินก็คือเกิดปีเสือ แต่ถ้าเจ้าเกิดปีเสือ ก็ดวงชงกับข้าพอดีเลย หากเจ้าแต่งงานกับข้า อยากให้ข้าเป็นปรปักษ์กับเจ้า หรือเจ้าเป็นปรปักษ์กับข้ากันแน่
ข้าน้อยไม่กล้าเจ้าค่ะ
ไม่กล้าเลย ถ้าไม่กล้าก็คือแต่งเรื่องโกหกหลอกลวงกุ้ยเฟย
โอ้
หากอยู่ในทัพเฉียนเจีย นี่จะต้องควักหัวใจเอามาทำอาหารเลยนะ
โอ้โอ้โอ้พระสนมโปรดอภัยด้วยพระสนมไว้ชีวิตด้วยพวกนั้นล้วนเป็นเรื่องที่นักต้มตุ๋นในยุทธภพบอกข้าน้อยมาข้าไม่กล้าหลอกลวงพระสนมหรอกเจ้าค่ะไม่กล้าไม่กล้า ไม่กล้าแล้ว
เมื่อครู่พวกเจ้าสองคนโวยวายดุเดือดที่สุดไม่ใช่เหรอ ทำไมตอนนี้ไม่พูดแล้วล่ะ พูด
องค์ชาย องค์ชายโปรดอภัยด้วยองค์ชายไว้ชีวิตด้วย
พูดจาเหลวไหลสร้างข่าวลือ ข้ามาขนลากพวกเจ้าสองคนเข้าคุกและตัดลิ้นพวกเจ้าทิ้งซะ
พระพระสนมพระสนมช่วยพวกเราด้วยช่วยพวกเราด้วย
วันนี้ข้าจะพูดอีกครั้งหนึ่ง ซ่งอีมั่ง เป็นพระชายาที่ข้าต้องลำบากกว่าจะได้มา ศักดิ์ศรีของนาง ก็คือศักดิ์ศรีของข้า ผู้ที่ล่วงเกินข้า ล้วนตายด้วยดาบของข้าหมดแล้ว คนที่ล่วงเกินนาง พวกเจ้าจะลองดูก็ได้
ใช่ใช่
ด้วย
สนมใช่สนม
ด้วยนะ สนมสนมช่วยพวกเราด้วยค่ะ
พระสนม
ไปไป
พระสนม
ทำไม
พระสนม
ทำไม
พระสนม
ไป ไปตามหมอหลวงไป
ขอรับ
เออ เออ
ในนี้มีนมวัว ท่านแม่ม้ามกระเพาะอ่อนแอกินนมไม่ได้
นี่เป็นเครื่องดื่มชาที่ข้าทำให้พระสนมข้าไม่รู้ว่าพระสนมดื่มนมวัวไม่ได้
เออ
พระสนม พระสนม
เรื่องต้มยาให้คนรับใช้ทำก็ได้ เจ้ามานั่งอยู่นี่ทางลมผ่านกลางดึกเกิดป่วยขึ้นมา คิดจะโทษข้าเหรอ
พระสนมดื่มชานมที่ข้าทำถึงได้ป่วย ข้าก็ต้องทำอะไร ชดเชยสักหน่อยถึงจะได้
วันนี้ ข้าทำให้เจ้าตกใจไหม
ถึงยังไงปกติ ถ้าท่านไม่ดุข้าก็จะฆ่าข้า ข้าชินแล้วล่ะ
เมื่อไหร่ถึงจะเลิกพูดจาเหน็บแนมสักที ในวังจิตใจคนยากจะคาดเดาต้องระวังทุกอย่าง จะไม่ทำร้ายคนอื่นแต่ต้องป้องกันคนอื่นทำร้ายเจ้า ช่วงนี้เจ้าเพิ่งเข้าวัง ก็ไปทำอาหารให้ท่านแม่แล้วนี่พลาดมาก เจ้าว่าถ้ามีคนจะวางยาพิษท่านแม่หรือโยนความผิดให้เจ้าล่ะ
ซีรีส์รักปัญญาอ่อนไม่ร้ายแรงอย่างที่ท่านพูดหรอกนะ
พึมพำอะไรเนี่ย
ไม่มีอะไร คำพูดขององค์ชายข้าจำได้หมดแล้ว มา องค์ชาย ยานี้ ต้องตามคำสั่งของหมอหลวง ตอนนี้ท่านก็แตะมันเหมือนกันถ้าเกิดปัญหาอะไรขึ้นนั่นก็เป็นเรื่องของท่านแล้ว ฮะ ขอบคุณนะ ข้าพูดว่า ขอบคุณ
เจ้าขอบคุณข้าเหรอ ฮะ
อืม
เฮ้ย สมองจะไม่ได้เพี้ยนไปใช่ไหมเออนี่
นี่โอ้ย สมองท่านต่างหากที่เพี้ยนได้ ข้าสมองเพี้ยน สมองเพี้ยนถึงได้ขอบคุณ ท่านถือว่าข้าด่าท่านก็แล้วกัน ยังไงคนอย่างท่านก็ไม่ชินเวลาที่มีคนอื่นขอบคุณ
คนที่ด่าข้ามีเยอะแยะ ก็ไม่ได้มีแค่เจ้าคนเดียว
วันนี้ท่านพูดจาน่ากลัว ต่อหน้าฮูหยินกับคุณหนูไปตั้งเยอะ ไม่กลัวว่าพวกเขาจะคิดเป็นจริงเหรอ
ในสายตาของพวกนาง ข้าก็เป็นแค่เทพสังหารชั่วร้ายไม่ใช่เหรอ
งั้นท่านก็ไปอธิบายกับพวกคนที่เข้าใจท่านผิดสิ บอกพวกเขาสิ
ถ้าข้าบอกเจ้า อธิบายให้เจ้าฟังเจ้าจะเชื่อไหม พวกเขาบอกว่าข้าเป็นเทพสังหาร เจ้าก็คิดอย่างนั้นไม่ใช่เหรอ คนบนโลกดูถูกและด่าข้า เจ้าก็ทำแบบเดียวกันนี่ ข้าอธิบายเจ้ายังไม่เชื่อเลย ทำไมข้าต้องอธิบายให้คนอื่นฟังด้วย
ข้ากับท่าน เกินไปหน่อยหรือเปล่า
ก็ทำเกินไปจริงๆนั่นแหละ อืม แต่ว่า ไม่เป็นไร